สวัสดีครับ วันนี้ผมมีแอปน่าใช้ที่ควรมีไว้คู่เครื่อง ให้เพื่อนๆได้คิดคำนวณตัวเลขเปอร์เซ็นต์ได้ง่ายๆ หลากหลายรูปแบบใช้งานง่ายสุดๆ ดูแล้วต้องไปโหลดกันให้ไวเลยครับ นี่เป็นอีกหนึ่งแอพดีเป็นศรีคู่เครื่องกับ I know percent ไปชมกันเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิดแอป App Store แล้วดาวน์โหลดแอปชื่อ I know percent กันก่อนครับ แอปนี้แจกฟรีแบบจำกัดเวลา ไปโหลดกันด่วนๆ โหลดเสร็จเป็นของเราเลย ใช้งานได้ตลอดครับ ลิงก์ในการดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้ว ให้เปิดแอปขึ้นมา เพื่อนๆจะเห็นหน้าจอการทำงานของแอปที่เรียบง่าย และใช้งานง่ายมากๆครับ ด้านล่างแบ่งเป็นรูปแบบการคำนวณให้เลือกใช้ สี่ แบบ เราไปดูที่แบบแรกกันก่อนครับ กับ percent of y ให้เพื่อนๆสามารถคำนวณได้ว่า ตัวเลขจำนวนหนึ่งถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จะมีค่าเท่าไหร่ครับ เช่น ถ้าอยากรู้ว่า iPhone ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือลดไปกี่บาท ก็พิมพ์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และพิมพ์ตัวเลขที่ต้องการทราบ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ก็จะลดไป สองพันสามร้อยแปดสิบห้า บาทนั่นเองครับ หรือฝากธนาคาร ห้าหมื่น บาท ได้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จะเป็นดอกเบี้ยกี่บาท ก็ป้อนตัวเลขคำนวณได้ง่ายๆเลยครับ เราไปต่อกันที่ x to y คือการคำนวณว่าจากตัวเลขหนึ่งไปยังอีกตัวเลขหนึ่งต่างกันกี่เปอร์เซ็นต์ครับ เช่น เวลาจะซื้อของจากเดิมของมีราคา ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แต่ตอนนี้ลดเหลือ สี่พันสามร้อย บาท ลดไปกี่เปอร์เซ็นต์ ก็สามารถคำนวณได้เลยครับ หรือตอนต้นปีเรามีเงินเก็บ หนึ่งหมื่น บาท ตอนนี้เก็บได้ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทแล้ว มีเงินเก็บเพิ่มเข้ามากี่เปอร์เซ็นต์ ก็สามารถคำนวณได้ด้วยวิธีนี้เช่นเดียวกันครับ เราไปต่อกันที่ เปอร์เซ็นต์ add y ใช้ในการคำนวณว่าจากตัวเลขเท่านี้ถ้าเพิ่มไปกี่เปอร์เซ็นต์จะเป็นตัวเลขเท่าไหร่ครับ เช่น ซื้อรองเท้ากีฬา ห้าพัน บาท ถ้าเราซื้อไว้เพื่อขายต่อในอนาคต แล้วราคาในอนาคตเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะเป็นราคาเท่าไหร่ ได้กำไรเท่าไหร่ ก็ใช้วิธีนี้คำนวณได้ครับ เราไปปิดท้ายกันที่ เปอร์เซ็นต์ sub y จะใช้คำนวณเปอร์เซ็นต์ในค่าลบครับ เช่น ถ้าเรากำลังเล็งสินค้าบางชิ้นที่โฆษณาว่าเดือนหน้า ราคาจะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้มีราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราก็คำนวณผลลัพธ์ได้ง่ายๆเลยครับ ด้วยแอป I know percent เพราะแต่ละคนก็ถนัดการคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์ต่างกัน ถนัดไม่เหมือนกัน ใช้แอปก็คำนวณได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เหมือนบางคนถนัดเรื่องภาษาอังกฤษ แต่บางคนก็ไม่ถนัด เลือกใช้งานกันได้อย่างยืดหยุ่นครับ แต่อย่าลืมรีบไปโหลดกันด่วนๆ ก่อนหมดเขตแจกฟรีนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งแอปดีเป็นศรีคู่เครื่องที่เพื่อนๆ ไม่ควรพลาดครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ